ำแผล
เปียก
Wet dressing ใช่ไหมครับนะครับให้นักศึกษาไปจำภาษาอังกฤษเลยนะครับ wet dressing โอเคนะครับ เดินตามอาจารย์มาเลยครับ ก็ทำ step เช่นเดียวกันนะครับนักศึกษาทำแบบเหมือนเดิมเลยนะครับคือหนึ่งนักศึกษาก็ต้องมา อธิบายให้คนไข้ทราบหรือแจ้งผู้ป่วย นะครับสวัสดี ค่ะ ดิฉันทิติวรรณแสงชาติเป็นนักศึกษาคณะพยาบาลชั้นปีที่2นะครับ ดิฉันขออนุญาตมาทำแผลและประเมินบาดแผลนะคะ นะครับคุณ พานุ คนไข้เขาก็จะ response กับเราเขาจะตอบกับเราว่า พานุพงศ์23ครับเพื่อเป็นการ ยืนยันนะครับยืนยันตัวตนว่าคนไข้ใช่หรือเปล่าใช่ไหมครับมีบาดแผลที่ไหนครับมีบาดแผลที่ไหนครับ ที่ข้อมือใช่ไหมครับเราก็ มาประเมินแผลคนไข้ใช่ไหมครับค่อยๆเปิดดูใช่ไหมครับ นะครับขอเปิดมือคนไข้มีแผลที่ไหนครับ ที่ฝ่ามือใช่ไหมครับนะครับเราค่อยๆแกะพลาสเตอร์เหมือนเดิม นะครับค่อยๆแกะพลาสเตอร์ดูนะครับ เพื่อประเมินบาดแผลทำไมต้องประเมินบาดแผลก่อนทุกครั้งเพื่อเราจะได้ไปเตรียมอุปกรณ์ใช่หรือไม่
ใช่
ใช่เมื่อเราเห็นแผลเราก็จะได้เตรียมอุปกรณ์ถูกว่าเป็นแผล dry หรือแผล wet dressing ใช่ไหมครับคนไข้เคสนี้ค่อยๆเปิดออกมานะครับเปิดแผล นะครับเปิดพลาสเตอร์ก็อย่าดึงแรงนะครับอย่าดึงแรงเพราะ พลาสเตอร์เวลาถูกขนมันเจ็บไหมครับ
เจ็บ
ขนอ่อนๆของเราอ่ะมันเจ็บมากนะครับ ค่อยๆเปิดดูนะครับคนไข้นะครับ เห็นไหมครับแผลแบบไหนครับ แผลแบบ wet dressing ใช่ไหมครับเราก็จะได้ไปเตรียมอุปกรณ์ถูกปิดไว้คืนนะครับ
เว
ปิดไว้คืนนิดนึงนะครับเพราะว่าระหว่างที่เราไปเตรียมอุปกรณ์นี่อาจจะมี
สิ่งปนเปื้อนเชื้อโรค
พวกแมลงวันนะครับหรือปนเปื้อนเชื้อโรคได้เก่งมากที่พรทิพย์นะครับจากนั้นอาจารย์ก็ไป
เตรียมอุปกรณ์
เตรียมอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับก็ไปลาก รถทำแผลมาเหมือนเดิมนะครับไว้อยู่ที่ นะครับใกล้ๆกับคนไข้หรือตำแหน่งที่เหมาะสมสวยงามนะครับ ยกที่คันเตียงลงใช่ไหมครับทำ step เหมือนเดิมคือ นะครับเปิดไฟ ใช่ไหมครับเปิดไฟหรือยังครับ
เปิดแล้ว
แสงสว่างพอสมควรแล้วนะครับปิดม่าน นะครับปิดม่านคนไข้ นะครับเพื่อ ไม่ให้คนไข้ได้ ใช่ไหมครับเปิดเผยคนไข้มากเกินไปปิดเลยครับ นะครับปิดออกมาเลยนะครับปิดม่านเลยนะครับ ยกที่คันเตียงลง นะครับยกที่คันเตียงลง นะครับ เสียงดังนิดนึงนะครับค่อยๆวางนะครับ นักศึกษาต้องเรียนรู้การ นะครับ การดูแลเตียงด้วยนะครับว่ามันเป็นเตียงไฟฟ้าไหมหรือมันเป็นเตียงแบบแมนนวลเราก็ต้องได้เรียนรู้ด้วย นะครับ จากนั้นทำไงครับ เตรียมอุปกรณ์ใช่ไหมรถทำแผลอุปกรณ์เป็นยังไงครับ เหมือนเดิมใช่ไหมครับ อุปกรณ์ใช้แบบ เดียวกับ dry dressing เลย ใช่ไหมครับ มีเซตทำแผลมีอะไรอีกนะครับ มี
Normal saline
normal saline ใช่ไหมครับ มีอะไรอีกครับ มีแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับ
แอลกอฮอล์
มีอะไรอีกครับ พลาสเตอร์ใช่ไหมครับ แล้วอะไรอีกถุงมือสะอาดใช่ไหมครับถุงมือสะอาดที่เดิมใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็มา เปิดเซตทำแผลใช่ไหมครับ เปิดเซตทำแผลทำแผลเหมือนแบบ dry dressing เลย แต่มันจะมีขั้นตอนที่แตกต่างอยู่ นะครับ เดี๋ยวแตกต่างยังไงเดี๋ยวครูจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดเซตทำแผลนะครับ เปิดเซตทำแผลนะครับ แกะพลาสเตอร์ให้หมดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ย้ำที่เดิม เธอต้องเช็ควัน expire date ก่อนว่า มันหมดอายุแล้วหรือยัง นะครับ ถ้าหมดอายุนะครับ เปลี่ยนเซตใหม่เลย แจ้งพี่มินเลยนะครับ พี่มินคะเซตนี้เนี่ย มัน expire date แล้ว นะครับ พี่มินเขาจะได้ไปทำอบนึ่ง sterile นะครับ ถ้ามีเซตที่มัน expire date เรานำไปใช้กับคนไข้ไม่ได้นะครับ เพราะคนไข้เสี่ยงต่ออะไรครับ การติดเชื้อ นะครับแกะพลาสเตอร์นะครับ ทิ้งลงขยะนะครับ อันนี้ทิ้งลงขยะ ทั่วไปนะครับ เปิดใช่ไหมครับ เห็นไหมครับนักศึกษาเปิดนะครับ เปิดผ้าเห็นไหมครับ ดูนะครับ ครูจะไม่ contaminate เลยนะครับ นะครับ ไม่มีการ contaminate นะครับ เห็นไหมครับ อย่าลืมนะครับ การวาง forceps เห็นไหมครับ ระวังหล่นนะครับ เห็นไหมนะครับ เราก็ใช้เหมือนเดิมใช้ transfer forceps นะครับ แล้วก็วาง นะครับ ข้างๆเซตให้สวยงาม แล้วก็ วาง transfer ที่เดิม โดยไม่มี contaminate เลย เห็นไหมครับ แล้วก็ค่อยวางลง เห็นไหมครับ อันนี้ก็กระดกขึ้นนิดหน่อย เรียบร้อย ใช่ไหมครับ จากนั้นทำไงครับ จัดอุปกรณ์ให้สวยงาม นะครับ ใช้ transfer forceps นะครับ เลื่อนไปได้นะครับ เห็นไหมนักศึกษาเลื่อนไปได้นะครับ เห็นไหม เห็นครูเลื่อนไหมครับ เลื่อนไปมาได้ นะครับ เนี่ยเกรงมือเห็นไหมเลื่อนไปมาได้ นะครับ เลื่อนไปมาได้ เห็นไหมครับ นะครับ นี่เห็นไหมครับ เซตนี้เห็นอะไรครับ ขยับมาดูเธอมาเห็น เซตนี้เห็นอะไรครับ เห็นอะไรครับ เห็นอะไรครับ ไม่เห็นอะไรเลย ครูเล่นมุก <laughs> นะครับครูอยากให้นักศึกษาขยับมาดูใกล้ๆนะครับแล้วก็วางอุปกรณ์ให้สวยงาม ใช่ไหมครับ แล้วก็ เก็บไว้ที่เดิม พร้อมใช้งานไหมพร้อมใช้หรือยัง อาจจะยังไม่พร้อมใช้งานเพราะว่าสำลี นะครับมันวางไว้ที่ตำแหน่งตรงที่เราจะเทน้ำยามันมากจนเกินไป หยิบออกใช่ไหมครับ หยิบออกมานะครับออกไปในเซต นะครับ ประเมินดูแล้วแผลใหญ่ไหม แผลใหญ่ไหมครับ ใหญ่ไหมใหญ่อาจจะเพิ่มก๊อซ3x3หรือ 4x4 เพิ่มขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับดูนักศึกษาดูนะครูไม่หงาย forceps เลยนะครูหยิบใช่ไหมครับแล้วครูก็ค่อยๆหยิบก๊อซใส่ลงมานะครับแล้วก็วางแล้วก็คว่ำ เห็นไหม เห็นไหมครับสวยงามไหมครับ สวยงามใช่ไหมครับจากนั้นก็เทน้ำยา ใช่ไหม normal saline นะครับ รินออกครูรบกวนเปิดขยะ นิดหนึ่งนะครับวางไว้ระวังหล่นนะครับโอเคครับ ดีมากครับนะนิดหน่อยนะครับแล้วก็เทน้ำยา นะครับเทน้ำยา normal saline ลงไป นะครับ พอสมควรนะครับเห็นไหมครับสวยงามนะครับ เข้าใจเนาะนะครับ แล้วก็วางไว้ต่อไปอะไรครับ แอลกอฮอล์ 70% ใช่ไหมครับ หมุนฝา นะครับ ค่อยๆเทเห็นไหมครับครูไม่ข้ามเซตอีกแล้วนะครับ บางคนอาจจะมีสั่นๆได้ครูก็ ไม่ว่า เพราะครั้งแรกสั่นได้ใช่ไหม แต่สั่นแล้วมันไม่ contaminate ไม่ว่ากัน นะครับอย่างเงี้ย เห็นอยู่ใช่ไหมครับไม่เป็นไรโอเคนะครับ หมดหรือยัง หมดหรือยังครับ ครบแล้วใช่ไหมครับ ครบแล้วใช่ไหมครับ
อย่าล้างมือ
บาง ถ้าเราจะยกเซตมาวางไว้ที่ตัวคนไข้ก็ได้ นะครับยกเซตมีถาดรองมาวางที่คนไข้แล้วก็ทำแผลตรงนี้ก็ได้ นะครับแต่ในนี้ครู สาธิตให้เห็นเลยนะครับว่า นะครับ ทำแผลอยู่ที่นี่เลยนะครับต่อไปขาดมีอะไรอีกครับอย่างหนึ่ง มีอะไรครับ
ชาม
ชามรูปไตไหนครับชามรูปไตที่ มีชามรูปไตไหม ถ้าชามรูปไตไม่มีนะครับนักศึกษาก็สามารถที่จะใช้ ถุงพลาสติก หรือขยะได้นะครับ ใช้ถุงพลาสติกหรือขยะได้นะครับหรือใช้ที่ถุงแดงเลยได้ไหมครับ ได้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แต่วันนี้เราเรียนโดยใช้ชามรูปไต อยู่ไหนอยู่นี่เอง เห็นไหมครับชามรูปไตอยู่นี่ใช่ไหมครับมาวางเหมือนเดิมวางตำแหน่งให้เหมาะสม นะครับไม่ควรวางอยู่ที่ใกล้บริเวณกับใบหน้าของคนไข้ นะครับเพราะมันเป็นสิ่งปฏิกูลใช่ไหมครับมันไม่ใช่สิ่งปฏิกูลมันเป็นพวกขยะนะครับก็วางไว้ขยะ นะครับโอเคไหมตรงนี้ได้อยู่เนาะนะครับจากนั้นก็ ทำไงครับเปิดแผลล้างมือ
ใส่ถุงมือ
ล้างมือใช่ไหมครับ ล้างมือ7ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับล้างมือ7ขั้นตอนนะครับครูย้ำนะครับย้ำหลายรอบแล้วเพราะช่วงนี้เป็น ช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 เราต้องล้างมือบ่อยๆนะครับป้องกันเชื้อโรคจากเราไปสู่คนไข้และคนไข้มาสู่เรานะครับน้ำยาแอลกอฮอล์อาจจะต้องใช้ปริมาณที่เยอะนิดนึง นะครับโอเคนะครับ หนึ่งทำตามพร้อมกันเลยเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนได้แอลกอฮอล์หมดแล้วเนาะหนึ่งฝ่ามือถูฝ่ามือ นะครับ
ล้างมือถูล้างมือ
สาม
ซอก
ซอกนิ้วถูซอกนิ้วท่องไว้นักศึกษาท่องเลยจะได้จำ สี่
ล้างมือ
เปลี่ยนข้าง ห้า ถูหัวนิ้วแม่มือ สองข้างหก
เล็บ
โอเคแล้วสุดท้าย
ข้อมือ
ไม่ควรที่จะนานจนเกินไปเนาะนะครับนะครับ เสร็จแล้วก็ นะครับมาสัมผัสคนไข้เปิดแผลนะครับ ทิ้งไปที่ชามลูกไต นะครับ นี่ครับอันนี้เทคต่อมาก็ใส่ถุงมือนะครับนักศึกษาใส่ถุงมือนะครับ ใส่ถุงมือที่จริงมันต้องเปิดแผลแล้วก็สครับมือใส่ถุงมือเนาะ โอเคนะครับอันนี้ครูข้ามไปนิดหนึ่งนะครับข้ามขั้นตอนนิดหนึ่งนักศึกษาครูกลับมาทวนเนาะเปิดแผล ล้างมือแล้วก็ใส่ถุงมือโอเคนะครับ นะครับจากนั้นก็ใส่ถุงมือ นะครับใส่ถุงมือ นะครับ เหมือนเดิมมันก็จะมีไซส์ S ไซส์ M นะขึ้นอยู่กับขนาดของมือของเราด้วย นะครับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูซิว่า ก๊อซที่เราแพ็คไว้ใน ทิชชูหรือในบาดแผลนะ มันมีการติด แผลคนไข้ไหม มันติดกับทิชชูคนไข้ไหมถ้าเราดึงออกมันอาจจะทำให้มีการอะไรครับ
ฉีก
มี bleed ซึมได้นะครับมันขัดขวางการหายของแผลได้ ใช่ไหมครับ เราก็มาประเมินดูซิ นะครับ ใช้ อะไรครับทูธที่ใช้กับผู้ป่วยนะครับดึงดูซิ ติดไหม ถ้ามันติดนักศึกษาต้องใช้ความชุ่มชื้น เข้าไปช่วยก่อน ใช่ไหมครับ นะครับใช้ความชุ่มชื้นของ
น้ำมัน
normal saline นะครับ เหมือนเดิมนะครับ หยิบ จุ่ม normal saline ใช่ไหมครับ นะครับ ไปดูซิอาจจะต้อง ส่งต่อกันไปนิดหนึ่งแล้วก็ไปบีบตรงใส่บริเวณแผลนิดหนึ่ง นะครับใส่บริเวณแผล เห็นไหมครับเห็นน้ำไหลลงไปที่แผลไหมครับ
เห็นครับ
นะแล้วก็ทิ้งลงไปนะครับทิ้งไว้ สักครู่หนึ่ง นะครับทิ้งไว้สักนิดหนึ่งให้ สลายมันไป ช่วย ละลายนะครับช่วยให้ก๊อซ
ละลาย
มันหลุดออกจากทิชชู
เนื้อเยื่อทิชชู
ใช่ไหมครับ พอเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ
ใช้
ลองดูซิ ติดไหม ไม่ติดก็ดึงออกแล้วก็ทิ้งเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ขั้นตอนต่อมาคือ เช็ดทำความสะอาดแผลใช่ไหมครับเหมือนเดิมครับใช้
นอน
นอนทูตจุ่มมาที่
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์นะครับนักศึกษาดูนะนักศึกษาดูถ้านักศึกษาถนัดเหมือนครูเราจะได้ไม่เปลี่ยน forceps หลายรอบนะครับเราก็ต้องวางอย่างนี้เลยก็ได้อย่างนี้เลยก็ได้เห็นไหม นะครับใช้ตัวนี้เห็นนักศึกษาเห็นไหมครับใช้ตัวนี้หยิบมาที่แอลกอฮอล์ นะครับแล้วก็ส่งต่อมาที่มือข้างที่ถนัดเธอใช่ไหม มือด้าน ขวา แล้วก็เช็ดไปที่
รอบๆ
รอบๆแผลนะครับเช็ดวนออกไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับดูตามความเหมาะสมสวยงาม 2-3 นิ้ว นะครับแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรค นะครับแล้วก็ทิ้งลงมาพอไหม
ไม่
ไม่พอนะครับเอาอีกสักก้อนไม่มีคราบอยู่ใช่ไหมครับเหมือนเดิมเห็นไหมครับเห็นไหมครับครูเห็นเธอเห็นมือครูไหมมันจะเป็นแบบอัตโนมัติเลยวางปุ๊บ เช็ด ปั๊บเห็นไหม ค่อยๆวนไปค่อยๆวนไป ข้อควรระวังคือ ที่ครูพูดคือข้อควรระวังคืออย่า ชุบสำลี จุ่มเข้าไปในแอลกอฮอล์เยอะเพราะมันจะทำให้ น้ำยาแอลกอฮอล์ไหลลงไปสู่แผลมันทำให้เกิด injury ได้มันกัดแผลได้ โอเคเนาะอันนี้ตรงไปตรงมา ใช่ไหมครับต่อไปก็เช็ดที่ไหนครับ
เช็ดที่แผล
เช็ดที่แผลเหมือนเดิมนะครับใช้เนี่ยจุ่มลงมา normal saline นะครับ จุ่มเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ส่งต่อที่ ทูตใช่ไหมจุ่มไปเช็ดไปที่ตรงไหนเลยครับ
บริเวณแผล
บริเวณแผลของคนไข้เลยนะครับ เช็ดไปที่บริเวณแผลของคนไข้เลยนะครับ อย่าเช็ดแรง นะครับสังเกตแผลด้วยแผลแดงดีไหมนะครับดูมองคนไข้ดูปวดไหมครับปวดไหมพานุพงศ์ นะครับพอทนได้นะครับ โอเคเนาะนะครับแผลแดงดีนะครับเห็นไหมครับ พอไหมไม่พอก็เหมือนเดิมนะครับ นักศึกษาก็จุ่ม normal saline เหมือนเดิมนะครับส่งมาที่ tooth forceps วางแล้วก็เช็ดอีก นะครับทำไปเรื่อยๆ 2-3 ก้อน จนกว่าแผลสะอาด แผลสะอาดคือแผลที่แดงดีนะครับไม่มี slough ไม่มีเนื้อตายนะครับถ้ามีเนื้อตายมี slough นะครับมีเศษอะไรเธอก็ค่อยไปบันทึกทางการพยาบาลเพื่อ วางแผนการรักษาต่อไป โอเคเนาะ
ค่ะ
จากนั้นทำยังไงครับ ประเมินแล้วว่าเช็ดแล้วสะอาดแล้วก็เราก็จะ
ก็
แผล wet dressing คือแผลที่ต้องการ
ความชุ่มชื้น
ความชุ่มชื้นเราต้อง แพ็ค
ใช้ก๊อซชุบ normal saline
เก่งมากเห็นไหมครับ ใช่ไหมครับใช้ก๊อซนะครับ3x3หรือ 4x4เนี่ยนะครับแต่ในถาดของอาจารย์เป็นก๊อซขนาด 3x3 นะครับ จุ่มมาที่ normal saline แล้วก็ค่อยๆบิดหมาดๆนะครับบิดหมาดๆนะครับ บิดหมาดๆเพื่อไปใส่ที่บริเวณไหนครับ บาดแผลของคนไข้นะครับใส่นะครับให้มันครอบคลุมที่บริเวณแผลนะครับ ไม่ทำเขาเรียกทำไม่ทำให้เป็นก้อนนะครับจนเกินไปนะครับ เยอะก็ไม่ดีนะครับน้อยไปก็ไม่เหมาะ มันต้องพอดีพองามแล้วก็ ปกคลุมแผลได้ พอดิบแอนพอดี ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ พอหรือยังครับ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วใช่ไหมครับน่าจะโอเคแล้วก็เหมือนเดิมใช้ ก๊อซ 4x4 นะครับเห็นไหมครับเธอดูนะครับครูจะเป็นอัตโนมัติเลย นะครับ ใช่ไหมครับแล้วก็วางที่บริเวณแผล นะครับให้สวยงาม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับจัด นิดหนึ่งให้สวยงามสวยงามยังครับ พอไหม
พอ
น่าจะพอนะครับ น่าจะพอเนาะเราประเมินขนาดของแผลเรียบร้อยนะครับขนาดก๊อซ 3x3 หรือ 4x4 นี่พอดิบพอดีเลย นะครับพอดิบพอดีกับแผล นะครับแล้วก็ทำไงครับ ติดพลาสเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ติดพลาสเตอร์เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมการฉีกพลาสเตอร์ของครูนี่เห็นไหมมันจะตรงเป๊ะเลยนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ ใช่ไหมครับ บางคนก็ติดไปเลยก็ได้นะครับ เรามือใหม่เราอาจจะต้องหาตัวช่วยนิดนึง นะครับค่อยๆวางแล้วก็ติดพลาสเตอร์มา ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เห็นไหมไม่แน่นจนเกินไป นะครับไม่หลวมจนเกินไป แล้วอีกอันที่เหลือใช่ไหมครับก็ค่อยๆติดพลาสเตอร์นะครับ นะครับ ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนครับ ตรงไหนนิ้วมือนะครับถ้าเราติดนี้มาจะต้องใส่ ติดง่ามใช่ไหมครับติดง่ามนิดหนึ่งครับแต่บังเอิญว่าหุ่นเนี้ยมือเขาแข็งนิดหนึ่งนี่ง่ามไม่ได้นะติดเข้าไป นะครับ ในกรณีที่คนไข้ที่ทำแผลตรงบริเวณข้อมืออาจจะต้องพันผ้าพันอะไร ใช่ไหมครับ เรียบร้อยหรือยังครับ ทำแผลเรียบร้อยแล้วเนาะ ครับทำแผลเรียบร้อยดูนะครับจัดดูสวยงามใช่ไหมครับปวดไหมคุณพานุพงศ์ไม่ปวดเนาะโอเคนะครับ ก็เก็บอุปกรณ์เหมือนเดิม นะครับเก็บอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับ เก็บอุปกรณ์เหมือนเดิมแล้วก็วางไว้ก่อนนะครับเพื่อจะไปทำความสะอาดนะครับปิดฝาขยะให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จัดท่าคนไข้ นะครับจัดท่าคนไข้ นะครับผ้าห่ม เหมือนเดิมแล้วก็ บอกคนไข้ นะครับแผลแดงดี นะครับ ใช่ไหมครับแผลแดงดี นะครับไม่มี สิ่งคัดหลั่งไหม มีเลือดซึมเล็กน้อยก็ว่ากันไปตามที่เราประเมินได้จากนั้นเราก็ให้คำแนะนำคนไข้เหมือนเดิม นะครับให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหาร นะครับเรื่องการสังเกตแผลไม่ให้แผล ถูกน้ำถ้าแผลถูกน้ำก็แจ้งพยาบาลนะครับเพื่อจะมา ทำแผลให้ใหม่นะครับหรือในกรณีที่ มันมีบรีซึมมันมีเลือดซึมนะครับก็จะสามารถที่จะเปลี่ยน
แล้วก็
ก๊อซหรือทำแผลใหม่ได้ทันที นะครับถ้าเจ็บปวด นะครับหรือถ้าเจ็บปวดไม่สุขสบายนะครับหรือมีไข้ก็ต้องแจ้งพยาบาล นะครับ โอเคเนาะจะได้คุณพานุพงศ์นี้หลับพักผ่อน นะครับก็ทำสเต็ปเดิมใช่ไหมครับปิดไฟ นะครับเปิดพัดลมปิดม่าน นะครับ ยกที่ขั้นเตียง ใช่ไหมครับ ยกที่ขั้นเตียงแล้วก็ไปเก็บอุปกรณ์ใช่ไหมครับ นะครับ เก็บอุปกรณ์ใช่ไหมครับยกที่ขั้นเตียงขึ้นให้สวยงาม นะครับเห็นไหมครับ นะครับ เนี่ยระวังนิดหนึ่งนะเห็นไหมเนี่ยมันจะมีปัญหานิดหนึ่งเห็นไหมเนี่ย จับดู นะครับ เก็บอุปกรณ์เหมือนเดิมนะครับชามรูปไตก็ไปล้างทำความสะอาด นะครับขยะติดเชื้อที่ ถุงแดง ใช่ไหมครับเซตทำแผลก็ไปล้างทำความสะอาด โอเคเนาะ
ค่ะ
นะครับ มีข้อสงประเด็นข้อสงสัยหรือข้อซักถามไหม
ไม่มี
ไม่มี เดี๋ยว step ต่อมาครูก็จะให้นักศึกษาได้สาธิตการทำแผล wet dressing ให้ครูดู นะครับ โอเคไปเร็วๆนะเนื่องจากเรามีเวลาจำกัด นะครับ ต่อไปเราจะมาทำแผล การ ตัดไหม stitch off นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมาสาธิตให้ดูนะครับ พร้อม โอเค เก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ ถอดถุงมือนะครับ อย่าลืมถอดถุงมือนะครับ เพราะ มันจะแพร่กระจายเชื้อได้ แล้วก็ทำล้างมือ7ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ โอเค